สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ 1 ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ 3 นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ 4 จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคาม และการโจมตี ส่วนในบทที่ 5 นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคดิจิทัล ที่เราทุกคนต่างใช้ชีวิตประจำวันรวมกับอินเทอร์เน็ต นั่นก็คือเรื่องของการติดตามข้อมูลออนไลน์ หรือ Online Data Tracking หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงมากนักว่าทุกครั้งที่เราถ้าองค์เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ หรือแม้แต่ชมวิดีโอบนแพลตฟอร์มต่างๆ ข้อมูลของเราก็อาจจะถูกบันทึก และวิเคราะห์โดยเว็บไซต์ที่เราใช้งาน ซึ่งในบางกรณีข้อมูลนี้ถูกใช้เพื่อปรับปรุงประสบการณ์ของเรา แต่ในบางครั้งมันอาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่เราคาดไม่ถึง การติดตามข้อมูลออนไลน์คืออะไร และมันมีผลกระทบอย่างไรกับเรา วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันอย่างละเอียดครับ การติดตามข้อมูลออนไลน์ Online Data Tracking คือการเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรม การใช้งานของผู้ใช้อินเทอร์เน็ต เช่นประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ คำค้นหาที่ใช้การกดไลค์หรือการแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดีย การเก็บข้อมูลนี้มักจะทำผ่านเทคโนโลยีที่คุ้นเคยกันดีอย่างคุกกี้ Cookies และพิกเซลการติดตาม Tracking Pixels ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ช่วยให้เว็บไซต์สามารถระบุข้อมูลของผู้ใช้ เช่นหน้าเว็บที่เราเข้าชมเวลาที่เราใช้ในแต่ละเพจ และแม้กระทั่งสินค้าที่เราสนใจ ข้อมูลที่ถูกเก็บนี้มักจะถูกนำไปใช้เพื่อปรับปรุงประสบการณ์การใช้งานของเรา เช่น การแนะนำวิดีโอที่เราน่าจะชอบบน YouTube หรือ Netflix หรือแนะนำสินค้าที่สอดคล้องกับความสนใจบนแพลตฟอร์ม เช่น Amazon หรือ eBay นอกจากนี้การติดตามข้อมูลยังถูกใช้ในด้านการโฆษณา ซึ่งข้อมูลที่เก็บมาได้จะถูกนำไปใช้เพื่อแสดงโฆษณาที่ตรงกับความสนใจของผู้ใช้ ยกตัวอย่างเช่น หากเราค้นหาเครื่องชงกาแฟบน Google ในวันต่อมาเราอาจจะเห็นโฆษณาเครื่องชงกาแฟปรากฏในเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราเข้าไปเยี่ยมชม แม้ว่าการติดตามข้อมูลจะช่วยให้บริษัทต่างๆ ปรับปรุง การให้บริการและสร้างประสบการณ์ที่ดีกับผู้ใช้ แต่ในขณะเดียวกันก็มี ความกังวลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว ข้อมูลเหล่านี้อาจถูกเก็บรวบรวม และใช้งานโดยไม่ทราบหรือในบางกรณีอาจมีการขายข้อมูลส่วนบุคคลให้กับบุคคลที่ 3 เพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้า ซึ่งทำให้ผู้ใช้เสี่ยงต่อการถูกละเมิดความเป็นส่วนตัว ประเภทของข้อมูลที่ถูกเก็บ ข้อมูลที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆ เก็บรวบรวมสามารถแบ่งออกได้หลายประเภทตัวอย่างเช่น 1. ประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ Browsing History เว็บไซต์ที่เราเข้าชมเวลาและวันที่เราเข้าชมรวมถึงระยะเวลาที่ใช้บนแต่ละหน้าเว็บ 2. คำค้นหา Search Query คำสำคัญ หรือคำค้นหาที่เราใช้บนเครื่องมือค้นหาเช่น Google 3. ข้อมูลตำแหน่ง Location Data เซาข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งทางกายภาพของเรา ซึ่งสามารถได้มาจาก GPS หรือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต 4. กิจกรรมในโซเชียลมีเดีย Social Media Activities การกดไลค์การแชร์หรือการแสดงความคิดเห็นในโพสต์ต่างๆบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ข้อมูลเหล่านี้มักถูกนำไปวิเคราะห์และปรับใช้เพื่อพัฒนาประสบการณ์ของผู้ใช้แต่ในหลายๆ ครั้งอาจถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดโดยที่ผู้ใช้ไม่ได้รับรู้ ซึ่งทำให้เกิดข้อกังวลเรื่องการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล Data Breaches ที่แพร่หลายมากขึ้น กรณีตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ผู้ใช้ที่ค้นหาสินค้าหลายครั้งบนเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ เช่น Amazon หลังจากนั้นไม่นานก็อาจจะเห็นโฆษณาสินค้าเดียวกันปรากฏบนเว็บไซต์อื่นๆ สิ่งนี้เกิดขึ้นจากการที่ข้อมูลการค้นหาและการเข้าชมของผู้ใช้ถูกเก็บไว้ และนำไปใช้ในการสร้างโฆษณาที่ตรงกับความสนใจ อีกกรณีหนึ่งคือการใช้โซเชียลมีเดียเช่น Facebook ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้อย่างละเอียดแม้ว่า เราจะไม่ได้ตระหนักถึงก็ตาม ข้อมูลเหล่านี้บางครั้งอาจถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับความยินยอม หรือถูกขายต่อให้กับบุคคลที่สาม หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยง จากการติดตามข้อมูลคือเหตุการณ์ การละเมิดข้อมูลของ Facebook ในปี 2018 ที่มีการขโมยข้อมูลของผู้ใช้กว่า 50 ล้านคน ทำให้เกิดคำถามใหญ่เกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลและการคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานแพลตฟอร์ม สรุปแล้วแม้ว่าการติดตามข้อมูลออนไลน์ จะมีประโยชน์ในแง่ของการพัฒนาประสบการณ์ผู้ใช้ และการตลาดแต่ผู้ใช้ก็ควรมีความระมัดระวังเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของตนเอง เราควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายความเป็นส่วนตัวของเว็บไซต์ที่เราใช้งาน และตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของเบราว์เซอร์หรือแอปพลิเคชัน เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลของเราถูกเก็บไปใช้ในทางที่ไม่พึงประสงค์ ขอขอบคุณครับที่รับฟัง
ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ